แจ้งแบบฟอร์มการตรวจร่างกายสำหรับอสม อสส และบุตรอสม ที่ได้รับการคัดเลือกและประกาศรายชื่อให้เข้ารับการศึกษาในหลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาลนะครับ แบบฟอร์มนะครับมีอยู่ด้วยกันสามหน้า พี่น้องจะต้องดาวน์โหลดแบบฟอร์มนี้แล้วก็ปริ้นไปให้กับโรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นของรัฐหรือว่าเอกชนนะครับตรวจร่างกายแล้วก็ลงชื่อรับรองตามแบบฟอร์มนี้นะครับ และภายในวันที่ ยี่สิบสาม นี้นะครับท่านจะต้องนำไปยื่นที่วิทยาลัยพยาบาลที่เป็นสถานที่ศึกษาของท่านนะครับหรือว่าส่งทางอีเมลก่อนก็ได้ ส่วนฉบับจริงนั้นเอาไปให้กับวิทยาลัยพยาบาลในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับอย่าลืมนะครับดาวน์โหลดเอกสารนี้นะครับแล้วก็ฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อกันไปด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่านะครับทุกเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องอสสสมหมอชาติก็จะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับลิงก์เอกสารนะครับอยู่ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็อยู่ในคอมเมนต์แรก สามารถดาวน์โหลดไปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้หมอชาติก็ขอคุยเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ